วันวันอังคาร คู่แท้มาเมื่อไหร่ดีนะ อังคารนี่นะ ด้วยความที่ เป็นเด็กกากันมาแต่เด็กนะ มีชีวิตชีวา แล้วก็ ชอบรู้ชอบลองนะ ในบรรดาเจ็ดวันนี้ อังคารเขากล้ามากที่สุด กล้าเสี่ยงทุกรูปแบบ รวมถึงกล้าเสี่ยงที่จะมีความรัก รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองตอนนี้เนี่ยพวกอังคารของจริง อังคารมีสถิติของการมีความรักเนี่ย เร็ว มากที่สุดในบรรดาเจ็ดวันเลยแต่คนที่ บอกว่าอ่าไม่จริงเราก็มีความรักเร็วเนี่ยเราสังเกตดู เราอาจจะไปเจอแฟนวันอังคารซึ่งเขาต้องรวบรัดจัดการเราก่อน <laughs> เพราะว่าเขา โดยพื้นฐานอังคารใช่ไหมเขาชอบมี มีเสน่ห์แล้วก็มีความรักแหละ ในวัยต้นๆเลยแหละคำว่าวัยต้นในที่นี้เนี่ยอาจารย์หมายถึง ไม่ต้องอะไรมากนะ พอเลย ทีนเอจพอเลยแบบว่าวัยรุ่นไปปลายมาแล้วพอเข้าประมาณอายุยี่สิบเอ็ดขวบเนี่ย คนอังคารเนี่ย จะเริ่มมีความคิดว่าคนเนี้ยที่คบอยู่เนี่ยใช่เลย คนเนี้ยฉันจะแต่งด้วยทำนองเนี่ยมาแบบ จัดเต็มจัดหนักมาเลย แต่ใช่หรือเปล่ายังไม่รู้นะ อาจารย์อาจจะไม่ได้มุ่งว่าจะต้องแต่งไม่แต่งนะแต่พอจุดที่อังคารยี่สิบเอ็ดเนี่ย จะเริ่มที่จะจะชอบนะ คนที่ คบอยู่แล้วถ้าพูดตามตรงอ่ะบางทีก็ เอ่อค่อนข้างที่จะวาดฝันไปไกลเกินตัวนะ จะแต่งงานจะสร้างครอบครัวจะโอ้โหสารพัด จนกระทั่งนะ มีโอกาสรักเลิกๆนะ แล้วไปเจอตัวจริงอ่ะที่หมายมั่นปั้นมือ ว่าจะแต่งครั้งแรกเลยตอนอายุยี่สิบสี่ปี สำคัญนะ ใครที่เกิดอังคารแล้วอายุยี่สิบสี่ปีอ่ะณตอนที่เรา ฉลองวันเกิดยี่สิบสี่ปีปึ้งแล้วก็ก้าวไปสู่ ยี่สิบสี่ปีหนึ่งวันยี่สิบสี่ปีสองวันก็คือพูดง่ายๆยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าที่เขาเรียกกันว่า เบญจเพสนั่นแหละ นี่คือจุดสำคัญที่คนอังคารเนี่ย จะได้ เจอคู่แท้ จะมั่นหมายจะแต่งงานครั้งแรก ที่มั่นคงที่สุดนะ ใครที่อาจจะแต่งก่อนหน้านี้หรือว่าหลังนี้ก็แล้วแต่นะแต่ว่า ตอนยี่สิบสี่เต็มย่างยี่สิบห้าไอ้ขวบปีเนี้ย คำว่าขวบปีก็คือ ตลอดหนึ่งปีตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเนี่ย สามร้อยหกสิบห้าวันอ่ะ มีโอกาสที่จะใช่มากที่สุดแต่ว่าส่วนอ้าวอาจารย์แล้วผมล่ะแล้วหนูล่ะเกิดวันเดือนปีเวลานี้เนี่ยอายุนี้ หรืออายุไหนก็แล้วแต่ คู่จะเมื่อไหร่อะไรไงเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกเฉพาะบุคคลกัน สอบถามหลังไมค์จองคิวตรวจดวงชะตาส่วนตัว ก็มีอัตราค่าบูชาครูปกติก็ว่านไป ส่วนใครที่ มีคู่ แล้วก็อยากจะเสริมให้ดวงคู่กันไปทั้งหมดนะ จะส่งนะชื่อสกุลมาผูกดวงลงนะ ในวัตถุมงคลที่ทำไว้เสริมสำหรับคู่โดยตรงก็ได้เช่นเดียวกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเรามั่นใจในคนนั้นแค่ไหนแต่ว่าอาจารย์แนะนำข้อหนึ่งนะ ไอ้ความมั่นใจความชอบใจความพอใจของเราอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่มันต้องเกิดขึ้นในใจเราเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วถูกต้องป่ะแต่เรามีหน้าที่ที่จะเอาวันเกิดอ่ะ ของเรากับคนรักอ่ะถ้ารู้เวลาด้วยก็ยิ่งดีเอามาให้อาจารย์เพื่อเทียบดูว่า เออ ในระยะยาวจะเป็นไปได้ไหมอาจารย์จะดูให้สองอย่างนะ อย่างแรกก็คือ เรื่องของ ความสัมพันธ์ไงว่าระยะยาวแล้วเนี่ยความสุขมันจะยั่งยืนหรือเปล่า จริงอยู่ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่า ถ้าเรารู้วันเดือนปี ใช่ไหมถ้ามีเวลาด้วยเนี่ย ก็ยิ่งดีเราก็จะพอเห็นภาพได้ว่าโอเคตอนนี้หนุ่มสาวใช่ไหมหรือแม้กลางคนก็แล้วแต่ถ้าอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าเลยจะเป็นยังไงพอจะเห็นภาพได้ถ้ารู้วันเกิดค่อยเอาวันเกิดมาตรวจหลังไมค์นะอาจารย์อาจจะไม่ได้ดูให้ตรงนี้ ส่วนถ้าจะเสริมดวงมันก็ทำได้เช่นเดียวกันจะเอาระดับต้นระดับกลางระดับสูงได้หมด ทีนี้จังหวะต่อไปของคนอังคารนะ สมมติยี่สิบสี่ ย่างยี่สิบห้ามันยังไม่ลงตัว อีกครั้งหนึ่งเลยนะ เราจะมีโอกาสนี้ ตอนสามสิบ สามสิบ สามสิบที่เขาว่ายังแจ๋วเนี่ยแต่อังคารเนี่ยเป็นจังหวะมั่นคงนะมั่นคงในที่นี้หมายถึงว่า อังคารจะต้องลองสังเกตตนเองดูว่า ถ้าใครที่ทำชีวิตถูกต้องตามระเบียบแบบแผนเนี่ยนะ สามสิบเนี่ยจะเริ่มมั่นคง อย่างน้อยที่สุดอ่ะจิตใจเริ่มมั่นคงพร้อมที่จะปักหลักกับใครจริงๆสักที ไอ้ตอนยี่สิบเอ็ดไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก <laughs> แต่ตอนสามสิบเนี่ยเออเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมามากเลยนะ แล้วก็พร้อมเลยนะ ที่จะแต่งงานอีกรอบหนึ่งตอนอายุ สามสิบสองดังนั้นอาจารย์อยากให้คนอังคารเนี่ย จำตัวเลขอายุสามสิบสองเอาไว้ว่าเป็นตัวเลขที่มันจะมั่นคงทางใดทางหนึ่งหรือทั้งคู่คือ เรื่องของคู่เนี่ยมันปักหลักมั่นคงได้แล้วมั่นใจได้แล้ว แล้วมักจะบางคนนะมาพร้อมกับความมั่นคงทางด้านการงานนี่ไม่นับว่าอังคารนี่ มีสายเปย์นะ <laughs> คู่แท้คนอังคารชอบเป็นสายเปย์ความหมายคือไม่ได้จำเป็นว่าต้องให้เงินเราอย่างเดียวแต่หมายถึง ชอบให้เราอยู่ในโอวาท อยู่เย่าเฝ้าเรือนไม่ให้ไปทำอะไร หวงแหนนะตรงนี้ นั้นซีพอไม่ให้เราไม่ให้เราทำอะไรก็ต้องเปย์เรา <laughs> เพื่อให้เราดูแลบ้านตรงนี้ ทีนี้ ถ้าสามสองเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงแหละที่ จะมีคู่มาได้จริงคบได้หลายวันเกิดนะ ได้ทุกวันเกิดเลยก็บริหารกันไปใช่ไหมอังคารกับอาทิตย์ก็ รุนแรงกันหน่อยอารมณ์ร้อนหน่อยอังคารกับจันทร์ก็ สนุกสนานเร้าใจอังคารกับอังคารด้วยกันก็เหมือนเพื่อนกันอังคารกับพุธนี่ก็มักจะปะทะคารมกันบ่อยอังคารกับพฤหัสบดีก็จะต้องเกี่ยงกันนะคือพฤหัสเนี่ย จะให้อังคารทำอะไรที่เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาส่วนอังคารก็บอกขอให้พฤหัสปรับตัวหาตัวเองหน่อย <laughs> ตามใจเราหน่อย อังคารกับศุกร์นี่เข้ากันดีแล้วก็มีความสุขทางเพศลดดีแต่ว่ารักมากก็เกลียดมากนะเพราะอารมณ์แรงทั้งคู่อังคารกับเสาร์นี่ก็ปะทะกันบ่อยเหลือเกินเพราะว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วก็เสาร์แรงแบบดื้อเงียบอังคารดื้อแบบแสดงออกใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรอาจารย์จะบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะพอตรวจดวงเสร็จจะเสริมดวงคู่รักอาจารย์ทำให้ได้หมด ถ้าสามสองยังไม่ได้อังคารไปรอสี่สิบเลยนะ สี่สิบเนี่ยมันเป็นจังหวะที่อังคารเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรื่องคู่ยังไม่ลงตัวเนี่ยสี่สิบเนี่ยมันจะเป็นจังหวะโอกาสที่อังคารเนี่ย ได้ จะเรียกว่าแก้ตัวก็ไม่เชิง เรียกว่าได้ได้ปรับ ได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้ทำอะไรในแบบที่ตัวเองคิดว่าเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วมั่นคงจริงๆเลย ตอนที่รอบที่อายุสามสิบ แล้วสามสองทำท่าจะแต่งจะแต่งทีนึง แล้วไม่ได้แต่งหรือแต่งแล้วไปไม่รอด มันก็จะได้เริ่มต้นใหม่ตอน เอ่อสี่สิบปีไอ้ช่วงจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่อาจารย์คิดว่าต้องหมายมั่นปั้นมือแล้วว่า โอเคนะเรากับคู่นะจะสร้างตัวสร้างครอบครัวกัน แบบไหนยังไง เออจะไม่พลาดอีกแล้วเพราะว่าต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่ ผ่าน ผ่านโลกใช่ไหมผ่านการลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วที่ผ่านมาอาจจะมีบทเรียนใช่ไหมถึงเวลาที่เอาจริงเอาจังแล้วก็ชีวิตจะได้ ก้าวต่อไปเพราะอายุเฉลี่ยมนุษย์มันแปดสิบปีอาจารย์เคยบอกไปถ้าสี่สิบปีเหมือนเพิ่งมาครึ่งทางนะ ยังต้องมีชีวิตอยู่ดูโลก ไปอีกครึ่งชีวิตถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุหรือเป็นโรคร้ายซะก่อนอีกครึ่งชีวิตคือสี่สิบถึงแปดสิบจะเป็นจังหวะที่อังคารเนี่ย ได้มีความสุขความลงตัวเรื่องคู่สักทีหนึ่ง นะอย่าไปมองว่าอายุมากอายุน้อยแต่ให้มองความเป็นจริงจากหลักสถิติกันแล้วกันว่าอ๋อมันเป็นแค่ครึ่งชีวิตของคนนะเข้าใจใช่ไหมดังนั้นก็เรามีหน้าที่ อ่าเมื่อเราพอใจกับคู่เอาวันเกิดมาให้อาจารย์เช็คเช็คดวงความรักนะก็มีค่าบูชาครูเท่าไหร่นัดเมื่อไหร่ก็นัดไปจะเสริมดวงคู่เสริมแบบระดับ ต้นนะระดับสูงก็ได้หมดเช่นเดียวกันอาจารย์ก็อยู่ดูแลแล้วก็หวังว่า คนเกิดอังคารเนี่ย จะได้ฟังอาจารย์พูดจะได้รู้ความจริงข้อนี้แล้วก็วางแผนชีวิตถูก การเลือกคู่ถูกนั้นมันก็เหมือนกับการที่เรา ได้เติมเต็มส่วนของชีวิต ให้สมบูรณ์แบบให้มีความสุข และมีความสำเร็จ ในชีวิตนี้ตามปณิธานของคนที่เกิดวันอังคารนะ